มหาบุญคือการให้ มหากุศลครั้งใหญ่ คือบุญกฐิน เจียงอินเตอร์เนชั่นแนล ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพบุญกฐินสามัคคีรวมใจ และกฐินตกหล่นวัดที่ไม่มีเจ้าภาพ 9 วัด ใน 3 จังหวัดอุดรธานี หนองคาย และบึงกาฬ ร่วมบุญครั้งนี้ได้ 2 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 บริจาคที่ต้นกฐิน ที่โชว์รูมเจียงทุกสาขา อัศวรรณช้อปปิ้งคอมเพล็กซ์ โรงแรมอัศวรรณ และวิทยาลัยเทคโนโลยีอาเซียน ช่องทางที่ 2 โอนผ่านบัญชี ที่บัญชี บริษัทเจียงอินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ธนาคารกสิกรไทย สาขาหนองคาย เลขที่บัญชี 171-2-63786-9 9 พฤศจิกายนนี้ ตั้งองค์กฐิน ที่วัดเกษตรศิริ(บ้านนาทา 10 พฤศจิกายน ทอดกฐินถวาย ณ วัดเกษตรศิริ(บ้านนาทา และ 9 วัดที่ไม่มีเจ้าภาพกฐิน ร่วมสร้างมหากุศลครั้งใหญ่ กฐิน เจียงอินเตอร์เนชั่นแนล